สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆรุ่น 82 ทุกคนเลยนะคะ
พี่ไอซ์ค่ะ
พี่นินนี่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆไปดูสถานที่ห้องเรียนต่างๆนะคะ ที่น้องๆจะได้ใช้เรียนกันในปีที่2นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่ารอช้านะคะ ไปกันเลยดีกว่า
ซึ่งห้องแรกนะคะก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลเลยห้อง 208 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นห้องเลคเชอร์ที่น้องๆเนี่ยจะได้เรียนกันตลอดทั้งเทอมเลย
ถูกต้อง งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหมคะพี่ไอซ์
ไปกันเลยค่ะ
ซึ่งห้องเลคเชอร์ของเรานะคะ อยู่ที่ชั้น 2 ตึกนวมค่ะ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่ามีเลคเชอร์แล้วเนี่ยก็จะต้องมีวิชาแลบนั่นเอง
ถูกต้อง
ค่ะและต่อไปนะคะเราจะพาน้องๆเนี่ยไปดูห้องแลบที่น้องๆใช้เรียนกันค่ะ
อ่ะแต่น้องๆนะคะ อาจจะรู้สึกงงๆนะคะว่าเฮ้ยคณะเราเนี่ยมันใหญ่มากๆเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าแลบแต่ละที่อยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเดินไปตามแผนที่นี้เลย ค่ะงั้นเราไปเริ่มกันที่แลบแรกแลบ gross ค่ะ
ไปกันค่ะ
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same. And I'm always waiting for your call, but I don't know you don't want me sometimes, so I'm around you out many girls, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องกอล์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะและในห้องนี้นะคะก็จะมีอาจารย์ใหญ่เนาะซึ่งถ้าน้องๆมาเรียนที่นี่นะคะก็ควรที่จะมีความสำรวมเนาะแล้วก็ให้ความเคารพอาจารย์ใหญ่นิดนึง
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่เนี่ยได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเราจะอธิบายคร่าวๆนะคะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะเตียงนี้นะคะก็คือเป็นหนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งเตียงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเตียงนะคะก็จะมี2ชั้นแบบนี้นะคะชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นที่ที่อาจารย์ใหญ่อยู่นะคะแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทิชชู่หรือว่าถังขยะแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูล็อกเกอร์ที่เก็บของกันดีกว่าค่ะพี่ไอซ์
ใช่แล้วค่ะอยู่ทางนี้เล
เย
ย
้
ซึ่งล็อกเกอร์นี้นะคะก็คือหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะได้2ตู้นั่นเองเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง
ใช่แล้ว มาค่ะ
ซึ่งข้างในนะคะก็จะมีเป็น skull นั่นเอง
หรือหัวกะโหลกนะคะ ที่เราจะใช้ศึกษานะคะ
ใช่ค่ะ ในวิชา Head and Neck นะคะแล้วก็จะมี
ถูกต้องค่ะ
คู่มือ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
อ่า
แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะมี
มี
เครื่องมือแบบนี้ค่ะ
ว้าว
ซึ่งก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อน้องใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอามาเก็บในล็อกเกอร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับของที่อยู่ภายในล็อกเกอร์ก็มีเท่านี้ละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะเพื่อนตัวนั้นทำอะไรอยู่เราไปหาเพื่อนกันดีกว่าไหมคะ
มาค่ะไปดูกัน
Foramen rotundum Foramen ovale Foramen spinosum Foramen magnum
หืม
อุ้ย
อุ้ยไอเทม magnum หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่กระดุม
อ๋อสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังท่อง structure ของ skull อยู่อะครับ
ว้าว
โอ้ เข้าไปทำไมคะ
ท่องเพื่อเตรียมสอบวิชา basic anatomy ครับสอบใน
ว้าว
structure ท้ายคาบนั่นเองครับ
อู้ใช่ข้ามเลยเหรอคะแล้วนี่ต้องรีบเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ ต้องรีบแล้วครับตอนนี้ทำไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
โอเคค่ะ งั้นสู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะพี่กระดุม
ครับขอบคุณครับ
อุ้ย แค่ค่ะมีเพื่อนของเราอีกแล้วค่ะ
เอ๊ะ หืมมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่ตีน่า
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ก็กำลังจะมาเอาสเปรย์แอลกอฮอล์กับทิชชู่ไปเช็ดโต๊ะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำ lab gross เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำความสะอาดโต๊ะอาจารย์ใหญ่ให้สะอาดด้วยค่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ
ทีน่าเดี๋ยวเราเอาเครื่องมือไปล้างก่อนนะ
อุ้ยมีคนมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่ไปไหนนะคะเมื่อกี้
ไปล้างเครื่องมือค่ะ
ตามไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
ก็ทุกครั้งที่ทำแบบเสร็จนะคะ เราก็จะต้องเอาเครื่องมือทุกชิ้นมาล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็สบู่ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับห้องแลบกรอนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าแค่ไม่กี่ก้าวนี่ก็ไปถึงอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะพี่ใหญ่
อุ้ยว่าแต่ห้องนี้มีห้องอะไรคะน่าสนใจจริงๆค่ะงั้นเราตามไปดูเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ไปกันค่ะ
But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can
หลังจากที่เราได้ผ่านประตูนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ได้เข้ามาสู่ห้อง histo กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เราเรียนแลบกอสนะคะซึ่งเป็นการดูร่างกายแบบองค์รวมนะคะเราก็จะมาดูระดับเซลล์กันบ้าง ซึ่งแลบนี้ก็จะมีการใช้กล้องจุลทรรศน์นั่นเอง
แต่สำหรับน้องๆที่ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่ากองจุลทรรศน์อยู่ที่ไหนกันนะ
นี่เลยค่ะ อยู่ในตู้นี้เลยนะคะซึ่งตู้นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่กล้องจุลทรรศน์ค่ะก็จะมีหนังสือแล้วก็คู่มือต่างๆที่ใช้ในการเรียนรวมถึงสไลด์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสไลด์น้องๆบางคนนะคะ อาจจะไม่ชัดเราก็สามารถขอยืมเพื่อนข้างๆได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังใช้กล้องจุลทรรศน์ดูสไลด์เนื้อเยื่ออยู่ค่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยค่ะ ขอดูด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พายทำอะไรอยู่เหรอคะ
นี่ค่ะ กำลังดูเนื้อเยื่ออยู่ในคอมค่ะ
อ๋อแล้วเนื้อเยื่อในคอมนี่เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
ก็ปกติเวลาจะดูเอาไว้แบบว่าดูแล้วมันจะชัดกว่าเวลาดูในกล้องเราสามารถแบบว่าซูมเข้าซูมออกได้ง่ายมากๆแล้วมันก็จะเห็นชัดกว่าเพราะว่าในสไลด์เนี่ยอาจารย์เขาจะแบบคัดแต่รูปสวยๆเอามาไว้ในคอมค่ะ
อ๋อ
ละเอียดมากเลยนะคะเนี่ยพี่ไอซ์
เจ๋งมากเลยค่ะ
เราก็จบไปแล้วนะคะกับแลบวิชา histo กับ gross ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าแลบของภาควิชาการวิภาคศาสตร์นะคะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ
เรายังมีอะไรเหลืออีกคะพี่ไอซ์
เรายังมีหนึ่งแลบค่ะซึ่งจะเป็นแลบอะไรนั้นตามไปดูกันเลย
ไป
ค่ะและนี่นะคะก็คือแลบสุดท้ายของภาควิชาการวิภาคศาสตร์นั่นเองค่ะก็คือ
แลบ physio ค่ะ
เย้ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าห้องแล้วซึ่งแลบ physio เนี่ยอยู่ที่ชั้น 4 นะคะตึกพรีคลินิกนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งแลบ physio เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับกลไกในร่างกายใช่ไหมคะเป็นหลักเลยค่ะ
ใช่ค่ะงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันค่ะ
But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah.
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ข้างในห้องแลบ physio กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่พวกเราก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะพี่ไอซ์เพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่านี่คือครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันค่ะที่เข้ามาในห้องแลบนี้เนาะเพราะว่าตอนที่พวกเราเรียนเนี่ยเราเรียนยังไงนะคะ
เป็นแลบออนไลน์นะคะหรือแลบคลิปนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็คือจะเรียนจากคลิปวิดีโอนะคะที่อาจารย์อัดมาให้ของเรานะคะแต่ว่า แต่พี่คนนี้เขา ทำอะไรอยู่คะไปถามเขาก็เลยดีกว่าค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พัดกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังทดลองคลื่นไฟฟ้าหัวใจอยู่ครับ
อ๋อวิธีการทดลองทำไงบ้างคะ
ก็เราก็จะให้เพื่อนนะครับปั่นจักรยานเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มีตัววัด การเต้นของหัวใจแล้วก็ชีพจรนะครับ จากนั้นตัววัดเนี่ยก็จะมาแสดงผลในข้อมูลในเครื่องครับ
โอ้ดูล้ำมากๆเลยนะคะว่าแต่พี่ต้าเหนื่อยไหมคะ
โอ้
ไม่เหนื่อยเหรอคะ ต้องแรงขึ้นอีกไหมคะ พี่ต้าจะไม่ไหวแล้วนะคะงั้นเราไปดูกันที่กลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะตรงนี้เขาก็ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยพี่นินนี่
ไปค่ะ เอ๊ะดูเหมือนกำลังเป่าเป่าอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะเนี่ย พี่ลิลลี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังทดสอบสมรรถภาพปอดด้วยเครื่องสไปโรมิเตอร์อยู่ค่ะอ่ะพร้อมนะคะเป่าเลยค่ะหนึ่งสองสามเอาอีกค่ะอีกค่ะแรงอีกค่ะ
โอ้โห
อีกนิดจะหมดใจแล้วนะคะพี่พาย
โอ้โหกิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยน่าสนุกมากๆเลยนะคะพี่ไอซ์
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่สำหรับ Lab Physio นะคะยังมีหลายการทดลองที่น้องๆเนี่ยจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอ๊ะแล้วสำหรับเทอมหนึ่งเนี่ยเรายังมีแลบอะไรเหลืออีกไหมคะ
แน่นอนว่าต้องเหลือแลบที่เกี่ยวข้องกับฟัน
โอ
ซึ่ง้สำหรับแลบนี้นะคะเราก็จะไปกันที่อีกตึกหนึ่งแต่ว่าจะเป็นตึกอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same. And I'm always waiting for your call, but I don't know, you don't want me sometimes.
อ่า
ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อีกตึกหนึ่งแล้วค่ะพี่มินี่
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราจะพาไปน้องๆนะคะ ไปดู Lab DA กันค่ะ
ซึ่งห้องแลบ DA นะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้น 2 ตึกสันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าแต่อย่ารอช้าเลยค่ะ เรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปไป
But you're always ignoring them, yeah. But you're always ignoring them.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ชั้น2ของตึกสันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ไอ
ใช่แล้วค่ะแล้วแต่ระหว่างที่เราจะเดินไปห้องแลบนะคะ เราก็จะเจอกับห้องนี้เลยค่ะ ห้องล็อกเกอร์นั่นเอ
ทาดา ห้องล็อกเกอร์นะคะ
ง ซึ่งแน่นอนนะคะว่าน้องๆคนไหนที่ถือของมาทำแลบนะคะบ๊ายบายค่ะพี่นีน่า
อุ้ยด้วย
หนักๆนะคะ ก็สามารถที่จะเอาของเนี่ยมาเก็บไว้ที่ห้องนี้ได้นะคะ โดยที่จะมีรายชื่อของเราเนี่ยแปะอยู่บนตู้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่ะงั้นเราไปดูห้องแลบ DA กันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ เย
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องแลบ
้
DA กันแล้วค่ะ นี่นะคะจะเป็นห้องที่น้องๆนะคะ จะได้ใช้เรียนแลบ DA ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งน้องๆก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ที่แบบมีพี่ๆถ่ายลง IG วันศุกร์ก็คือแบบนี้นั่นเองค่ะ
เออ
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไป ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างในห้อง DA กันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็มีเพื่อนๆกำลังทำแลบกันอยู่ค่ะ เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ไปค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะเนี่ย
ชื่ออ้ายอยู่ปี2ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะกำลังทำแลบอยู่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเอาแม็กใส่แกนฟัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าอาจารย์มาก็ต้องเอาแกนฟันไปให้อาจารย์ตรวจค่ะ
โอ้น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ยวิ
ว้าว
ใช่ค่ะ
มีพี่ข้างๆด้วยค่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่นี่
อุ้ย ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังจัด station อยู่ค่ะ ก็คือการมาทำแลบทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องใส่เสื้อกาวน์ให้เรียบร้อยนะคะ
ว้าว
แล้วก็ ต้องอย่าลืมมัดผมด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าระเบียบเป๊ะมากเลยนะคะน้องๆ
ใช่ค่ะนี่ดูนะคะเรียบร้อยมากเลยค่ะโต๊ะแรกของพี่นีน่านะคะ
เอ๊ะ
แอลกอฮอล์หมดพอดีเลยค่ะ จะไปเติมแอลกอฮอล์ไปด้วยกันไหมคะ
ไปค่ะไปค่ะไปกันค่ะ
ไปค่ะไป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  อ่า
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าห้องเติมแอลกอฮอล์กันแล้วค่ะ
เย้ งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปค่ะ
โอ้โห
พี่พัดกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็กำลังเติมตะเกียงแอลกอฮอล์ก่อนเข้าแลบ
แล้วเติมยังไงคะเนี่ย
ก็เวลาเติมนะครับเราก็จะเปิดจุดขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็เติมแอลกอฮอล์เข้าไปเนาะ แต่ว่าเราจะเติมไม่ให้มันเต็มนะครับโดยที่ว่าเราจะเติมให้มันประมาณเกือบจะเต็มเนาะเวลามันจะจุดไฟมันจะได้ไฟมันจะไม่ลุก แล้วก็เวลาถือเนี่ยต้องถือระวังระวังเนาะเพราะว่าอันนี้มัน แอลกอฮอล์มันเลื้อยออกมาได้
อ๋อดูมีหลักการมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้เลิศ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่พัด
จบไปแล้วนะคะพี่ไอซ์กับ
แลบเทอมหนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งเราพาน้องๆนะคะไปทัวร์กันมา4แลบด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าชีวิตนิสิตทันตแพทย์ปี2ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
เพราะว่าเรายังมีแลบเทอม2อีกค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งจะมีแลบอะไรบ้างนั้นนะคะรอติดตามกันในรายวิชาเทอม2ค่ะ
ไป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 